ว้าว ดอกแรกแหกหมานของมื้อนี้พี่น้อง วันนี้วันที่ 30 พี่น้อง พ้อดอกเดียวนี่ ป๊าด พุ้นน่ะพี่น้อง ยายพรเหลียวเห็นหมู่เพิ่นแล้ว เบิ่งเบิ่งพี่น้อง ว้าว สวยงามเลยนี่ เบิ่งดู อันนี้ฮอยกวางมากินเพิ่นล่ะพี่น้อง เบิ่งยายพรหามีดกันนะ ยายพรหามีดแล้วแล้ว พุ้นน่ะพี่น้อง งามคักบ่ ดอกที่สองของมื้อนี้ ยังบ่ทันได้สวัสดีพี่น้องเลย เห็นเห็ดละลู่เข้าเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่ง กำลังเป็นตาฮัก ได้สามดอกสี่ดอกละ เบิ่งกันเด้อพี่น้อง ข้อยเหลียวหาเบิ่งกันเด้อ คือฮกแท้ละนี่ โอ้ นี่เด้ดอกหนึ่งพี่น้อง ป่าเพิ่นฮกก็ต้องสายตาดี โอ้ย ดอกนี่มางามแท้พี่น้อง เบิ่งดูนี่ ป๊าดติโถ เบิ่งนี่ งามคัก ดินกะพุยพุยเด้พี่น้อง ดินเพิ่นดี ดินล้วนซุยเลยเนี่ย พุ้นพี่น้อง ดอกหนึ่งเห็นบ่ โอ้ย เป็นตาฮักคัก พี่น้องเบิ่ง ตุกปุกอยู่เบิ่งไง พี่น้องเห็นเห็ดเผิ้งนำข่อยบ่ เพิ่นคือเกิดลี้ยายพรคักแท้เบิ่งแหน่ อยู่ใต้เหอะไม้พุ้น โอ้ย ดำคุ้มมุมพี่น้อง ว่าบ่แม่นเห็ดเผิ้ง กับสีไม้ได้กันเป๊ะเลยเบิ่งแหน่ โอ้ย พุ้นน่ะดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย เห็ดกำลังออก เห็ดกำลังออก สมาโชคดีคักแท้ผู้ใด เอ้า ผู้ใดมาย่างย่ำเพิ่น <laughs> พี่น้อง พุ้นน่ะ ผู้ใดมาเหยียบเพิ่นนี่ นี่มันฮอยยายพรบ่ พี่น้อง พุ้นน่ะพี่น้อง ข้อยเหลียวเห็นหมู่เพิ่นละเด้ สามดอกนำกันพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งแหน่ กำลังเป็นตาแกงแซ่บซ้ำนี่ พุ้นน่ะดอกหนึ่ง กำลังขึ้นพี่น้อง หมู่ลู่อยู่ พุ้น ว้าว เบิ่งเนี่ย หม่องนี่ 2 ปีที่แล้วที่ข่อยมาเอา 20 กว่าดอกอะพี่น้อง พุ้นน่ะดอกหนึ่งกำลังเป็นจีพี่น้อง สอง สี่ดอกพี่น้อง นี่น่ะดอกหนึ่งเห็นบ่ ว้าว กำลังงามเลย โอ้ย มื้อใด ยายพรมาถืกมื้อพี่น้อง โชคเข้าข้างยายพร โชคดีที่เจอเห็ดสวยนี่ ถมเพิ่นไว้ก่อน พุ้นน่ะดอก เบิ่ง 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 ฮอยสเนคเคกินเพิ่นพี่น้อง เบิ่ง อ้าว พุ้นน่ะดอกหนึ่งเห็นบ่นี่ ยังไงในพุ้นน่ะ เอา เพิ่นคืออยู่เลิกแท้ล่ะนี่ เอา อยู่ทางใดล่ะขาเพิ่นพี่น้อง มันกำลังขึ้น โอ้ย กำลังเป็นตาฮัก พุ้นน่ะพี่น้อง อันนี้คือหลอมขาเรียบร้อยแล้ว งามงามมึงเลย สี่ห้าดอกกะแกงอิ่มพุ้นเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ ยายพรได้หลายเติบแล้วเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ พี่น้อง อันดอกนี่มันหันเหลียวบ่เห็น ที่เพิ่นอยู่คู่สองสามดอกมันหันไหม แม่นพี่น้องเหลียวเห็นอยู่ ยายพรเหลียวบ่เห็น นี่กำลังเป็นตาฮัก นี่ล่ะสภาพป่าเห็ด ผู้บางคนว่า ยายพร ป่าเห็ดเจ้ามาเป็นแต่เห็ดหลายแท้ว่าซั่นเด้ พี่น้องเอ้ย มันก็พอได้เก็บกินนั่นล่ะ เพราะว่าข่อยสองสามมื้อข่อยก็ขึ้นเขาเทื่อหนึ่งเนาะ เบิ่ง อันนี้คือเห็ดหน้าแหล่ หากบ่แม่นเด้พี่น้อง อันใดถ้าบ่มั่นใจเฮาก็อย่าเก็บเนาะค่ะ สภาพป่าเห็ดยายพร พี่น้องเหลียวเห็นเห็ดนำข่อยบ่ เป็นตาตื่นเต้นบ่ ผู้บางคนเพิ่นว่ายายพร ป่าเห็ดเจ้าคือเป็นแต่เห็ดหลายแท้ว่าซั่น มันก็บ่หลายดอกพี่น้อง พอได้เก็บพอได้ลุ้นนี่ล่ะ เบิ่ง โอ้ย สามดอกนำกันพี่น้อง เบิ่ง กำลังเป็นตาฮักเลยตัวนี้ กำลังเป็นจีเลยพี่น้อง นี่ โอ้ย ใส่ละดอกหนึ่งมันหั่น นี่เด้ นี่ใต้ใบไม้นี่พี่น้อง เห็นบ่เนี่ย กำลังเป็นจีเลยตัวนี้ โอ้ย อุ้ย พี่น้อง มาเป็นตาฮักแท้นี่ เบิ่งดู โอ้ย อันนี้สเน็คเคกินเพิ่น ดอกนี่กำลังเป็นตาฮักเลยนี่ เบิ่ง เกิดนำกันสามดอก แต่ว่าได้อยู่ดอกเดียว พุ้นน่ะดอกหนึ่งกำลังมูลูพี่น้อง เบิ่งดูนี่ กำลังน่ารักเลยนี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเห็ดมันปูดูพุ้น เอา สร้างว่ามุมนี้มีเห็ดมันปูแท้ละบาดทีนี้ โอ้ย ดอกงามงามพี่น้อง ถ้าบ่เก็บก็คือเสียดาย อันเก็บเอาก่อนเด้อ ดอกเพิ่นงามงาม สีสดแหมพี่น้อง เบิ่ง ป๊าด ยายพรก็หัวแต่ฮู้ว่าหม่องนี้มีเห็ดมันปูพี่น้อง เบิ่ง เห็ดมันปูหยังมางามคักแท้บัด สีสดสวยงามมากเลยนี่ พุ้น สูงๆ พุ้น อันนั้นเห็ดไข่มุกพี่น้องเบิ่ง กำลังขึ้น เห็ดไข่มุก ว้าว พี่น้อง เห็ดเผิ้งนี่ เห็ดไข่มุก เห็ดเผิ้งก็มีนำ เบิ่งแหน่ เป็นตาฮักบ่ พี่น้อง เดี๋ยวเห็นเห็ดเผิ้งบ่ล่ะ ให้ยายพรพาย่างให้เบิ่งเด้อ แม่นบ่คะว่ามันแม่นเห็ดเผิ้งอะนะ พี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่งตัวนี้ ป๊าด เบิ่ง อ้าว คือสิมาเร็วแท้พี่น้อง เบิ่งเห็ดอันนี้มาแล้วบาดทีนี้ ฝนตกนำหลาย ดินเพิ่นซุ่ม อันเห็ดขาสีส้มก็จะมาแล้วบาดทีนี้ เกิดอยู่ถนนย่างพี่น้อง เห็ดเผิ้งข่อย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งดอกบักใหญ่งามเลย แฮงขึ้นเขาสูง แฮงแต่งามพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ป๊าด พี่น้อง เห็ดเผิ้งดอกนี่ แต่มันต้องตาต้องใจพี่น้องพุ้นน่ะ ยายพรย่างอยู่ถนนเหลียวขึ้นมาเห็น เสร็จยายพรเลยพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่คัก เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง ดอกนึงอยู่ในพุ้นน่ะ พุ้น เห็นบ่พุ้นน่ะ ไป ยายพรพาพี่น้องเฮามาเก็บเห็ดเผิ้งใหญ่บาดทีนี้ เห็ดกำลังออกพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ป่าหกคักแท้ เดี๋ยวยายพรไปหม่นเอากันเด้อพี่น้องเด้อ เอาขึ้นมาฮอดแล้วนี่ พุ้นน่ะพี่น้อง ดอกงามงาม มาพ้อป่าเห็ดเผิ้งใหม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะดอกบักใหญ่หนึ่ง ป๊าด ฮอยเพิ่นเน่า พี่น้องเบิ่งดอกนั้นมางามคักแท้ ป๊าด ดอกนี้คือสวยสดงดงามคักพี่น้อง เบิ่งฮอยเพิ่นเน่าตั้งสี่ห้าดอกบักใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง งามคักงามแน่ พุ้นน่ะดอกหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ กำลังเป็นจีอยู่หั่นน่ะ พี่น้องเบิ่งเห็ดมันปูดู โอ้ย งามคักงามแน่ เบิ่ง เบิ่งความงามของเพิ่นดู สีสดสวยงามคักพี่น้อง เห็ดแม่ขอยบ่เอาดอก ข้อยสิไปหาเห็ดใหญ่ก่อนเด้อ พี่น้องเห็นบ่ ดอกนี่แหม อีพ่ออีแม่เห็ด ป๊าด สมาดอกใหญ่ดอกงามคักแท้พี่น้อง โพดพ้อความงาม เบิ่งนี่ พุ้นน่ะ นี่แต่ดอกหนึ่งพี่น้อง มึงดูนี่ เอ้า อันนี้เน่าพี่น้องเบิ่ง อันนี้ดอกเพิ่นได้อยู่นี่ เบิ่งดู โอ้ย เบิ่งเห็ดเผิ้งดอกนี่มางามคักแท้พี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ จักแม่นเห็ดอีหยังแหน่ เห็ดละโงกละงากบ่พี่น้อง มาหลายคักแท้นี่ งามคัก พาราโซนดอกนี่พี่น้องเอ้ย สูงขาวยาวอาดลาด ว่าแม่นเสาโทรเลขพี่น้อง พุ้นน่ะ เอายายพรสิตั้งให้เบิ่งพุ้นน่ะ โพดพอพี่น้อง ความสูง สวยงามพร้อม มื้อนี้ขึ้นเขาสูงตั้งใจพาพี่น้องเฮามาเบิ่งวิวเนาะค่ะ เดี๋ยวจะขยายให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เบิ่งได้ งามงามพี่น้อง แฮงขึ้นมาสูงแฮงแต่งาม เบิ่ง สิมายืนเบิ่งวิวพี่น้อง มาพ้อเห็ดล้มดอกบักใหญ่หนึ่ง มาเบิ่งซอยกันเด้อพุ้นน่ะ พุ้นน่ะเห็นบ่ ดอกใหญ่อีหลี <laughs> ว่าจะมาถ่ายวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ผัดเห็นเห็ดพี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่หนึ่ง เบิ่งยายพรจะเอาขึ้นมาให้เบิ่ง สรุปเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งเบิ่งแหน่ สะออนเห็ดนำยายพรบ่พี่น้อง งามงาม กีมีแต่กีใหญ่ๆ เบิ่งแหน่ เป็นตาแกงแซ่บบ่พี่น้องว่า ดอกนี่ก็งามงามพี่น้องเบิ่งดู แกงดอกเดียวก็อิ่มนี่ งามคักเห็ดยายพรพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เมนูแกงเห็ดรวมมิตรพี่น้องมาเด้อ เบิ่งแหน่ เป็นตาแซ่บคือหยังนี่ มา มาพี่น้องมา แกงเห็ดมื้อนี้ สดฮ้อนๆ